สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับเช้าวันนี้นะครับพลมีเมนูอร่อยๆถึงสองเมนูมาฝากกันนะครับในช่วงของนาทีอร่อยครับพลได้แรงบันดาลใจจากการที่ว่าไปเรียนทำไอศครีมถึงอิตาลีนะครับที่นั่นเนี่ยโอ้โหอาหารเขาอร่อยและก็หลากหลายมากครับโดยเฉพาะเมนูหนึ่งนั่นก็คือเมนูที่มีส่วนประกอบเป็นมะเขือเทศนะครับเขาเอามะเขือเทศเนี่ยนะครับมาอบแล้วก็มีหน้าที่อร่อยมากครับวันนี้มะเขือเทศบ้านเราอร่อยไม่แพ้กันพลจะเอาเมนูนั้นมาทำเป็นเมนูง่ายๆให้ท่านผู้ชมครับกับเมนูที่มีชื่อว่า Pomodoro Gratinato ครับส่วนเมนูหลักของเราในวันนี้เรายังอยู่กับพี่ก้อยสิรินุชนะครับเราจะมาทำเมนูง่ายๆที่เชื่อว่าทุกคนต้องชื่นชอบอย่างแน่นอนปลากระพงทอดน้ำปลากับยำมะม่วงทั้งหมดอยู่ในพลพรรคนักปรุงวันนี้ครับ พบกับรสชาติใหม่จากเพื่อนของพลกันยายนนี้ครับ เอาละครับสำหรับเมนูหลักเราวันนี้นะครับเป็นเมนูที่พี่ก้อยแล้วก็พลชอบปลากระพงทอดน้ำปลายำมะม่วงนะครับเราจะต้องทำน้ำปลาก่อนคือน้ำปลาที่จะไปราดปลาครับน้ำปลากับน้ำตาลจำนวนเท่ากันเลยครับแล้วก็ไปตั้งไฟตั้งไฟแค่พอละลายครับพี่ก้อยครับ
อืม จ้ะ ได้ไหมคะ
ละลายแล้วพี่ก้อยครับพอแล้วครับเพราะว่าจริงๆเราไม่ได้เคี่ยวให้เหนียวหรืออะไรเงี้ยฮะพี่ก้อยแต่ก็คือว่าอย่างที่เรารู้ว่าคือว่าปลาเขาทอดขึ้นมาร้อนๆน้ำปลาควรจะเย็นเราจะได้ราดเข้าไปเขาจะได้ซึมเข้าไปได้นะครับเราถ่ายออกมาใส่อีกภาชนะหนึ่งดีกว่าตัวน้ำยำเราใช้น้ำตาลปี๊บนะครับเราใช้น้ำตาลทรายด้วยเราใช้น้ำตาลปี๊บด้วยเพราะว่า
ละลาย ให้มันเย็น เออนั่นสิ
ตัวหนึ่งหวานแหลมตัวหนึ่งแบบว่าหวานนวลๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวเราพักทิ้งไว้ พวกน้ำตาลเขาก็ค่อยๆละลายเองด้วยนะครับ
นี่ไงเริ่มมีของเหลวแล้ว
นะฮะน้ำมะนาวเราก็ใช้ประมาณสักครึ่งลูกเนี่ยครับถ้าเปรียบเทียบก็คือประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะได้
นะคะ ลูกใหญ่มาก
ครับ
ใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กจะได้บีบมะนาวแบบนี้นะคะ
ฮะ ครับ ตรงนี้เป็นตัวของน้ำยำนะฮะน้ำตาลอาจจะยังไม่ได้ละลายดีหรือไม่เป็นไรอะไรก็ตามนะครับเราทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวเขาก็จะดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมปลาก่อนดีกว่านะครับเราไปทอดระหว่างทอดเราก็มาเตรียมเครื่องยำครับ
ค่ะ
นาทีอร่อยวันนี้นะครับ Pomodoro Gratinato ครับส่วนประกอบหลักอันนี้ก็คือมะเขือเทศเราจะต้องเลือกมะเขือเทศที่เนื้อฉ่ำๆนะครับแล้วก็หั่นครึ่งเตรียมไว้ใส่ในถาดอบได้เลยครับในขณะเดียวกันนะครับเราก็จะเปิดเตาอบไว้ด้วยที่อุณหภูมิสูงสุดนะครับคนใช้โปรแกรมไฟบนนะครับในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมตัวหน้าที่เราจะแปะลงไปบนหน้าของมะเขือเทศของเราครับพี่ก้อยครับส่วนประกอบหลักของพลเลยที่พลใช้เนี่ยฮะเป็นขนมปังโฮลวีตโฮลวีตอันนี้ค่อนข้างจะดีมากๆเลยเพราะว่าเขาทำจาก
อืม อ๋อ
เรียกว่า ข้าวที่ไม่ได้ขัดสีอะไรมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องบอกว่าจมูกข้าวก็ยังครบ
จ้ะ อืม
คือเรียกว่าถ้าเกิดสมมติเราทานตัวนี้นะครับขนมปังชนิดนี้เปรียบเหมือนได้กับการที่เราทานข้าวกล้องหรือว่าข้าวซ้อมมือพลใช้ประมาณสามแผ่นครับใส่ลงไปทั้งหมดเลยหลังจากนั้นนะครับพลก็จะใส่กระเทียมครับลงไปทั้งหมดสิบกรัมครับผมแล้วก็ใส่ชีสพาร์มาซานขูดฝอยนะครับสิบห้ากรัมครับ
อืม
อันนี้ pine nut หรือว่าเมล็ดสนครับเอาละครับ
พาย นัท ค่ะอันนี้อะไรคะ
นี่นะ อันนี้เป็นใบโหระพาพี่ก้อยพี่ก้อยลองดมดูนะฮะเขาจะใหญ่กว่าโหระพาไทยเพราะว่าเขาจะเป็น
อืม
Italian basil นะฮะก็ใช้ยี่สิบกรัมเช่นเดียวกันนะครับหลังจากนั้นก็พริกไทยนะครับ แล้วก็เกลือครับและปกตินะครับทั่วไปเขาจะใช้น้ำมันมะกอกแต่คนต้องบอกอย่างนี้ครับน้ำมันมะกอกเขามีมากในประเทศอิตาลีใช่ไหมครับแล้วเขาจะมีกลิ่นกลิ่นมะกอกต้องบอกอย่างนี้ถ้าเกิดสำหรับคนที่ไม่ชอบอย่างเงี้ยนะฮะเราสามารถเปลี่ยนเป็นน้ำมันที่ไม่มีกลิ่นได้
ใช่ค่ะ หอม ค่ะ น้ำมันรำข้าวค่ะ
ตกใจหมดเลยครับเปลี่ยนเป็นน้ำมันรำข้าวนะฮะวันนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นน้ำมันรำข้าวได้เราก็จะแบบว่าบางคนเขาจะไม่คุ้นนะฮะประมาณห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ
โอ้
โอเคครับ
พลครับเมื่อก่อนพี่ไม่เคยเห็นเครื่องแบบนี้เลยค่ะนี่เป็นเครื่องแบบใหม่
ฮะ คือต้องบอกว่าอย่างนี้ครับเครื่องนี้หลายฟังก์ชันมากครับคือตรงนี้มันจะเป็นตัวตัวตัวเชื่อมครับข้างล่างเนี่ยเราสามารถต่อเป็นเหมือนว่าตะกร้อเอาไว้แบบตีแป้งอะไรก็ได้แต่ตอนนี้คนมาต่อกันตรงนี้นะครับเขาก็จะกลายเป็นเครื่องบดสับไปในปริยายอ่าแล้วล่ะครับพี่ก้อยครับกลิ่นหอมไหมครับ
เออ เหรอ ค่ะ หอมมากเลยหอมใบเบซิลอะไรนั่นนะคะอืม
อืม เบซิลฮะทีนี้พี่ก้อยต้องช่วยพลแล้วล่ะครับเดี๋ยวเราจะเอาข้าวอบแล้วนะครับ
ตายละ ยากไหมอะ
เราก็ อ่าแล้วครับหลังจากขั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับเตาอบของเราร้อนแล้วใช้โปรแกรมไฟบนอย่างเดียวนะครับเราก็ใส่ไปครับถ้าเกิดสีเขาสวยแล้วก็ใช้ได้เลยครับใช้ได้แล้วครับ เอาละครับนี่ก็เป็นหน้าตาของ Pomodoro Gratinato นะครับมะเขือเทศที่เอาไปกราแตงหน้าให้หอมๆนั่นเองครับเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเรากลับมาทำปลากระพงกับยำมะม่วงครับ พบกับรสชาติใหม่จากเพื่อนของพลกันยายนนี้ครับ เดี๋ยวเราจะทอดปลานะครับในการทอดเนี่ยน้ำมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ใช
ครั่บน้ำมันรำข้าวเนี่ยเขาทนความร้อนได้สูงนอกจากนั้นเขาก็มีวิตามินมีสารอาหารอย่าง
อ๋อ
oryzanol phytosterol แล้วก็วิตามิน อี อีกด้วยนะครับอันนี้เราใส่น้ำมันให้ท่วมๆเลยนะครับเราจะทอดที่อุณหภูมิค่อนข้างสูงนะครับพี่ก้อยประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับมาช่วยกันดูเร็วพี่ก้อยก็ทำความสะอาดเขาตามที่เราทำได้นะครับคีบเคิบเลยก็ก็ก็ตัดออกแล้วกันโอเค
อ๋อ นะ เสร็จแล้วก็ไม่รอด
ช่วงด้านบนเนี่ยนะฮะพลก็ จะตัดออกมาก็คือว่าเวลาที่เราทานจะได้แบบว่าไม่เรียกว่าอะไรครับไม่ระคายนะฮะ สบายๆเราก็ดึงออกมาทางด้านเลยเราจะให้แบบว่าด้านข้างสุกกรอบๆเนี่ยนะครับพี่ก้อยครับเรา นั่นเขานิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ตอนนี้เรามาบ้างอีกด้านหนึ่งแต่เราควรจะทำให้แบบว่าระยะตรงกันนะครับเนี่ยนะฮะเนี่ยพลก็ดูอ่ามันอยู่ตรงนี้
อ๋อ โอ
นะค้รับ
มีการพลิกอีกด้านดูระยะ
ครับผมไม่งั้นเดี๋ยวก็คือว่าพอทำเสร็จปุ๊บมันคนละด้านกันนะครับระหว่างนี้น้ำมันยังไม่พร้อมพี่ก้อยครับเราให้น้องปลาไปทำสปานอนพักก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนประกอบอื่นๆแล้วกันครับที่เป็นของยำมะม่วงนะครับยำมะม่วงของพลไม่มีอะไรเลยครับเดี๋ยวพลก็จะใส่พริกชี้ฟ้าเล็กน้อยนะฮะเราก็เอาเม็ดออก
อืม
ซึ่งเวลาที่เราเอาตัวเม็ดออกไป ก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งแล้วเพราะว่าไม่เผ็ดนะฮะ
อ๋อมันเผ็ดที่เม็ดมัน
ใช่ครับครับผมแล้วพลแช่น้ำแข็งไว้สีเขาก็ยังได้สวยนะฮะแล้วก็
ทำไมอ่ะ น้ำธรรมดาไม่ได้เหรอคะ
น้ำเย็นครับน้ำเย็นจะได้สดๆอ่ะแล้วก็มีหอมแดงนะครับพี่ก้อยดูให้พลด้วยนะครับถ้าเกิดอุณหภูมิถึงที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับนะฮะ
อ๋อ สามสิบห้าเนี่ยมาจ่อหูพี่
ครับก็ยังสบายอยู่นะฮะ
<laughs> สนุกอะ
เอาละครับคุณปานี่ก็พร้อมที่จะลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวพลจะค่อยๆค่อยๆหยอดเขาลงไปนะฮะ
ร้อยแปดสิบเอ็ดละค่ะ
งั้นนะครับ จับตั้งไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ ที่พลตั้งไว้ก่อนเนี่ยก็คือว่าตรงปลายท้องเนี่ยครับที่เมื่อกี้เป็นเปิดออกเราเวลาเราเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวเราอยากจะตั้งนะครับแล้วก็กางให้เขาอยู่ทรงนิดหนึ่งแล้วกันทอดไปเรื่อยๆครับพลคำนวณเวลาดูแล้วนะฮะตัวหนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณ แปดนาทีนะครับ
โอ้ไม่นาน
นะฮะซึ่งถ้าเกิดสมมติเรายังไม่ค่อยแม่นอะไรอย่างเงี้ยครับเราจับเวลาเอาก็ได้นะครับยำมะม่วงเราก็ต้องมีมะม่วงนะฮะโอเคพลสไลด์เป็นแผ่นบางๆครับ ปลามาถึงครึ่งทางแล้วนะครับก็ เราพลิกตัวเขานิดหนึ่งครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับแต่เนื่องจากว่าส่วนมากเราจะกินยำมะม่วงที่เป็นเส้นใหญ่ๆใหญ่แบบว่าใหญ่มากๆนะครับที่เป็นแท่งๆเลยวันนี้พลว่าเราเปลี่ยนบ้างดีกว่าเรากินยำมะม่วงที่เป็นเส้นบางๆบ้างนะครับเอาของทุกอย่างลงไปคลุกกันนะครับน้ำยำของเราเมื่อกี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับถั่วของเราก็บุกนิดนึงดีไหมพี่
ใช่ใช่เป็นเม็ดมันจะ
นะฮะ
เดี๋ยวทะเลาะกันเออนั่นแหละ
แล้วเราก็มาใส่น้ำยำที่เมื่อกี้เราพักไว้นะครับพี่ก้อยครับ
ค่ะ
เราใส่พริกลงไปด้วยพี่จำนวนหนึ่งแล้วกันเนาะระหว่างนี้พี่ก้อยเรามาดูปลาดีกว่าครับปลาใช้ได้แล้วครับพลก็จะเอาขึ้น เอาละครับปลาของเราก็ใช้ได้แล้วครับพี่ก้อยสีสวยเชียวครับต่อมาก็คือว่าเราก็ต้องเอาน้ำปลาที่เราพักไว้ให้เย็นแล้วนะครับพี่ก้อยครับขั้นตอนนี้แหละครับคือต้องตอนทำตอนที่เขาร้อนๆฮะพี่ก้อยเรามาช่วยกันเด็ดผักชีใส่ลงไปนะครับ อ้าวครับ คลุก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 นะครับยำมะม่วงเอาละครับน้องปลาของเราเรียบร้อยแล้วก็เชิญน้องปลามา
เชิญจ้า
ลงจานของเขา
ดีๆค่ะอย่าเกเร
ตรงนี้เราก็ตั้งปลาของเราสวยงามแล้วนะครับ
ต้องบอกว่าอันนี้เป็นรสที่แบบถูกใจเรามากนะ
แต่งด้วยพี่ก็อยากแต่งด้วยพริกใช่ไหมครับเอาเลยครับ
เราชอบทานถั่วเยอะ
ทานถั่วเยอะๆนะฮะแล้วก็ผักชีครับผมใส่พริกเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ สวยแล้วนะครับพี่ก้อยฮะเดี๋ยวเราจะชิมกันแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้คงต้องให้คุณผู้ชมได้ชื่นชมก่อนนะครับ สำหรับสูตรถ้าเผื่อตามไม่ทันแวะเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พลฟู้ดมาเฟีย ดอท คอม นะครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่ก้อยมากก่อนที่เราจะมานั่งชิมกันท้ายรายการนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ก้อยมากครับ
ขอบคุณด้วยค่ะ
ครับเวลาหมดแล้วครับเราสองคนลาไปด้วยเวลาเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ